เอาละครับพี่น้องผม สวัสดีครับ วันจันทร์ครับพี่น้องผม พบพ้อกันวันที่ 20 ตุลาคมละครับนะ 2568 พบพ้อครูโคกมื้อนี้นะครับ มื้อนี้เอาความจริงที่พี่น้องบางคนบ่ฮู้จักมาเว้าสู่กันฟังครับพี่น้องผม ในการทำยูทูบนะครับ พี่น้องของ สปป.ลาวนะ บ่ว่าสิอยู่ในไทยก็ดี หรืออยู่ใน สปป.ลาวเองก็ดีนะ ส่วนใหญ่นะครับ หลายเหลือเกินจนเหลือเชื่อนะครับ ออกมาทำอาชีพยูทูบครับ ครูโคกบ่ได้อิจฉาตาร้อน แต่เอาความจริงมาเว้าสู่กันฟังนะครับ มีหลากหลายอาชีพ มีหลากหลายแนวทางเลยครับ บ่ได้ไปติแนะ บ่ได้ไปด่า บ่ได้ไปว่าเพิ่นดอกครับ อาชีพใดสุจริต เฮ็ดให้คนมีความสุข ในการรับชมทางช่อง ทางโทรศัพท์นี่แหละครับ ในของแต่ละช่อง มีความสุขในทางใจนะครับ รับชมแล้วก็เกิดความสุข ความเมตตา ความสงสาร เป็นสิ่งที่ดีงามที่สมควรที่ถ่ายทอดออกมาให้ชาวโลกได้รับรู้นะครับ ดีมากครับ แต่ว่าบางช่องบางหม่องบางบ่อนนะ เพื่ออยากให้ช่องของเจ้าของโดดเด่นจนเกินไป จากกลายเป็นยูทูบเบอร์นะครับ ช่องดีๆ ได้รับผลกระทบด้วยคือกันนะ บางช่องก็ไปทำหน้าที่คล้ายๆ พวกสแกมเมอร์ คอลเซ็นเตอร์ เอาความบ่จริงมาหลอกลวงเพื่อสิได้เงินนะ บางช่องนะครับ บางช่องก็ถ่ายทอดวิถีชีวิตนะครับ ความเป็นอยู่ให้ประชาชนชาวโลกได้รับรู้ นั่นก็เป็นสิ่งที่ดีงามครับ ควรที่กระทำต่อไปอยู่ดอกนะครับ บางช่องบ่มีแค่นั้นครับ นอกจากไปจกโจโคเล่ขุดคุ้ยวิถีชีวิตของชาวพี่น้อง สปป.ลาว ผู้ทุกข์ยากปากหมอง เข้าไปซอยเหลือเกื้อหนุนกันแล้ว แต่ว่า <clears throat> มีคนไทยที่มีใจเมตตา หรือต่างชาติก็ดี คนลาวกับคนไทยนี่แหละครับ ที่ฟังภาษากันรู้เรื่องนี่แหละครับ ไปทำงานอยู่ต่างประเทศ หันกลับเข้ามาเห็นว่ามีความทุกข์ยากเกิดขึ้นอยู่ในประเทศใกล้เคียงหรือประเทศเพื่อนบ้าน หรือพี่น้องป้องปายในประเทศเดียวกัน เกิดความทุกข์ยากลำบาก อยากซอยเหลือยื่นมือเข้ามานะ ซอยเหลือนะครับ โอนกันนะครับ บ่ว่ากัน เป็นเรื่องที่ดีงามนะครับ เมตตาธรรมค้ำจุนโลกนะครับ บ่ว่ากัน แต่ว่าการทำหน้าที่ของแอดมินหรือยูทูบเบอร์ท่านนั้นนะครับ เป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ใจหรือไม่ นี่มันอีกเรื่องหนึ่งครับ มันอีกเรื่องหนึ่ง จนเป็นเรื่องเป็นราวเข้ามาแล้วครับ ยูทูบเบอร์คนลาวอยู่ในไทยนี่แหละครับ ที่มีมากมายรวมหัวกันไปแจ้งความกับยูทูบเบอร์ดังช่องหนึ่งอยู่ทางปากเซครับพี่น้องผมนะ เพิ่นเป็นช่องใหญ่เด้อครับ มีผู้ติดตามเป็น 200,000 กว่าแล้วครับนะ เขาหาว่าเรียกรับผลประโยชน์ ขู่กรรโชกทรัพย์นะครับ ไปแจ้งความกันแล้วครับ อยู่ในประเทศไทย เพราะว่าอีเมลนะครับ มันเป็นอีเมลที่ใช้ สมัครอยู่ที่ประเทศไทยนะ แจ้งความอยู่ รู้สึกว่าเป็นเขตปทุมวันบ่ครับ หรือไสนี่แหละนะครับ นะ ได้รับการเปิดเผยออกมานะครับ จากช่องยูทูบของช่องดังนะครับ ที่มีคนติดตามกัน โอ้ หลายครับพี่น้องผม เป็นล้านพุ้นละนะ เพิ่นออกมาเปิดเผยนะ เป็นคนลาวนี่แหละนะ เพิ่นออกมาเปิดเผยว่ายูทูบเบอร์ลาวในไทยนี่ร่วมหัวกันนะ ร่วมตัว บ่แม่นร่วมหัวครับ ร่วมตัวกันไปแจ้งความ พร้อมกับนำหลักฐานนะครับ ที่ช่องดังทางปากเซช่องหนึ่งนะครับ ผิดกฎผิดกติกา ผิดกฎหมายบ้านเมืองครับนะ ถ้าโผล่เข้ามาเมืองไทยเมื่อใด หรืออาจจะถ้าเป็นคดีขึ้นมาก็อาจจะพวกตำรวจระหว่างประเทศนะครับ มันมีอยู่ครับ อาจจะส่งคดีนะ หมายเรียกไปที่ตำรวจลาวนะ ให้ตำรวจลาวจับกุมแล้วก็ส่งเข้าดำเนินคดีนะ ฐานความผิด แต่ว่าถ้าเป็นกฎหมายประเทศไทย ได้ฟังคลิปจากช่องของอาจารย์เฮฟวี่ เพื่อนเราไม่ทิ้งกัน เพิ่นบอกว่ามัน ถ้ามีคนแจ้งความคนหนึ่งนะครับ ความผิดมันก็คือกระทงหนึ่งแหละครับนะ ภายในความผิดที่เขาแจ้งมันอาจจะมีสองสามกระทงอยู่ในหั้น อย่างเช่นผิดมาตราโน่นนั่นนี่ แล้วก็ไปเกี่ยวข้องกับมาตราโน่นนั่นนี่ มันก็เป็นสองกระทง แต่ไปเกี่ยวข้องกับมาตราอื่นอีก มันก็เป็นหลายกระทงตื่มกันไปครับ ในแต่ละกระทงวางมาตรการในการจำคุก ในการทำโทษนี่บ่ท่อกันครับ พี่น้องผม ดังนั้นถ้ารวมกันแล้วนะครับ มันก็หลายกระทงหลายปีเหลือเกินเด้ โดยเฉพาะอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์ ทางนี่แหละครับ ทางโซเชียลนี่แหละ ทำดีก็ดีนะครับ เตือนพี่น้องไว้นะครับ ถ้าหากถูกฟ้องร้องขึ้นมาแล้วนี่ พี่น้องแก้ไขยากเลยครับ เพราะว่าข้อมูลมันลงในทางอินเทอร์เน็ต มันลบบ่ได้เด้ครับ นะ ลบได้ ท่านลบได้ แต่ข้อมูลมันจะ <laughs> ถูกดูดไปแล้ว เขาไปค้นได้นะครับ เขาไปค้นได้นะ ดังนั้นก็ให้พี่น้องยูทูบเบอร์และก็ชาวครีเอเตอร์ทางโซเชียลทั้งหลายระมัดระวังในการนำเสนอนะครับ ครูโคกก็เฉี่ยวเฉียดคือกันนั่นละนะ บอกแต่หมู่ลางเทื่อก็เป็นไปตามอารมณ์คือกัน ระมัดระวังครับ โทษมันสูงครับ โทษมันสูง มันเกี่ยวความมั่นคงอีกต่างหากนะ ถ้าที่เกี่ยวโยงไปบางคลิปบางเรื่องนะ บ่ว่าสิเป็นอยู่ลาวหรือถ้าอยู่ไทยก็ดี บางคลิปถ้ามันโฉบเฉี่ยวกับด้านความมั่นคง เขาสามารถเอากฎหมายด้านความมั่นคงดำเนินการดำเนินคดีได้นะครับ แก๊งหลอกลวงข้ามชาติจังซี้ มันได้โยงคดีไปได้ ฐานฟอกเงินติดคุกบ่มีมื้อออกเลยพี่น้องผม หนักเติบอยู่นะ ฝากเตือนกันให้ระมัดระวังด้วยครับ ยูทูบเบอร์นี่ก็มีหลายสายครับ บ่ว่าสิเป็นสายธรรมชาติ สายบุญ สายเปิดใจ สายทั่วไปนะ สายธรรมชาติหมู่นั่นล่ะครับพี่น้องผม อันใดถ้ามันดีมันงามสร้างสรรค์ผลประโยชน์ให้แก่มนุษยชาติในโลกนี้ก็ทำกันไปครับพี่น้องผม ให้ระมัดระวัง เตือนกันไปนะครับ พี่น้องผมนะ อันนี้มันเกิดขึ้นแล้วไวๆ นี้นะครับ มื้อนี้มื้อวานนี้ครับ แจ้งกันแล้วนะครับ ก็ยังว่าพี่น้องผม <laughs> สำหรับเว้าถึงเรื่องสาวลาวเปิดใจนะครับ อยู่ในหน้าเฟซหน้าช่องยูทูบนะ ก็ยังมีคนติดตามไปเหมือนเดิมครับ ล่าสุดครูโคกสังเกตเบิ่งแล้ว คนที่เคยเปิดใจอยู่เก่าๆ ก็ออกมาใหม่ครับ นานเป็นปีนะ ครูโคกติดตามเบิ่งอยู่นี่ แล้วก็โผล่มาอีกก็มี ป่านนี้ยังบ่ทันแต่งงแต่งงานซะบ่ล่ะนางเอ้ยนะครับ ออกมาในช่องหนึ่งบอกว่าหาแฟนว่าซั่น หาแฟนเด้อครับ บ่ได้หาผัว หาแฟนนะ อายุ 20 ปีจังซี่ หาแฟนบ่จำกัดอายุ โอ้ ตัวนี้ตรงเป้าเลยครับ ครูโคกมีสิทธิ์บ่เนาะ <laughs> ตอนนั้นว่าพี่น้องผม แต่บ่จำกัดอายุว่านี่ดอก แต่ความเป็นจริงก็ลองต่อยเข้าไปเบิ่งแน่ล่ะครับ <laughs> เป็นข้อมูลที่คนเก่าที่ติดตามสาวลาวเปิดใจรับทราบข้อมูลเบิ่งด้วยความสนุกสนานเพลิดเพลินครับ วิพากษ์วิจารณ์กันไป ส่วนเอฟซีหน้าใหม่ครับ ผู้ที่เข้าไปติดตามใหม่ๆ มีอีกเป็นแสนเป็นล้านคนครับ อยู่ในประเทศไทย ประชากรในประเทศไทยนี่มัน 67 ล้านเลยครับ <laughs> ในวัยผู้สูงอายุนี่ ประเทศไทยเข้าสู่ยุคสังคมผู้สูงอายุแล้วนะครับนะ ผู้สูงอายุหลายขึ้น เพราะว่าอายุมันยืนขึ้น เนื่องจากการสาธารณสุข การอนามัยมันดีนะ ทำให้คนอายุยืนขึ้นนะครับ ทางการแพทย์วินิจฉัยออกมานะครับ ถ้าหากรักษาสุขภาพร่างกายดีๆ นี่เฉียด 100 ทุกคนครับ หรือว่าหั้นก็ 100 พุ้นเด้อครับ 100 เตินๆ นี่ก็หลายขึ้นแล้วครับ ปัจจุบันนี้ เนื่องจากนวัตกรรมทางการแพทย์หนึ่งละ อันที่สอง ความรู้เกี่ยวกับสุขอนามัยนี่ ทุกคนได้เรียนรู้นะครับ ปฏิบัติตามกระทำ งดสิ่งที่มันเป็นอันตรายต่อสุขภาพ ทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น อายุยืนขึ้นนะครับ นี่คือความเป็นไปเลยเข้าสู่วัยผู้สูงอายุ คนเกิดมันน้อยบาดนี่ มันไปค่อนกันอยู่ช่วงสูงอายุ ดังนั้นคนสูงอายุทั้งหลาย ส่วนใหญ่สิพัดเพตุลัดตุเหลออกจากกันล่ะครับ ปาร่างฮ้างยา หรือว่าซั่นก็ล้มหายตายจากกันไปแต่ละคนก็ได้นะครับ หรือบางคนก็ผู้ที่มีลูกมีเมียอยู่ก็ลูกเมียรับบ่ได้นะครับ เพราะผู้ชายมันมีอารมณ์ทางเพศนี่ตลอดเวลาครับนะ <laughs> ผู้ลางคนร่างกายบ่ <coughs> ตอบสนอง แต่ว่าใจมันไปละครับ ยังมักใหม่ไปหน้าอยู่นะครับ ก็ได้ถิ่มภรรยาเก่านะครับ ให้นอนเหงาอยู่เฮือน ดีบ่ดีเมียบอกว่าไปหาใหม่ซะเจ้า ข้อยรับเจ้าบ่ได้แล้วว่าซั่น นั่นแหละครับ ไปหา <laughs> จีบสาวลาวเสยครับ พี่น้องผม มันเป็นแนวนั้นส่วนใหญ่ก็ได้ ที่ครูโคกเว้ามานี่บ่ได้ดูถูกดูหมิ่นเด้อครับ นะ นะ การติดต่อกับสาวลาวไวทีนจึงเกิดขึ้นอย่างมากมายครับนะ มีเป็นล้านครับ แล้วก็ที่เพิ่มจำนวนหลายขึ้นไปเรื่อยๆ หน้าใหม่ครับ พอเขาไปเบิ่งสาวลาวเปิดใจอดใจบ่ได้แล้วครับ เจ้าคืองามแท้ เพราะว่าเว้าดีพร้อม บ่จำกัดอายุ ข่อยเข้าคุณสมบัติแล้ว ดิ่งเข้าไปซะตัวละครับพี่น้องผม ติดต่อกัน ผลสุดท้ายหงายเงิบครับ ระวังนะครับ ช่วงนี้แม่น้ำโขงก็ยังลดปริมาณลงหลายอยู่ แต่ว่ามันยังไหลเชี่ยวอยู่เด้ครับ เลิกอยู่ อย่าให้ผู้สาวลาวจับถั่งบั้งถั่งลงโขงเด้อครับ <laughs> ตอนนั้นว่าพี่น้องผม ถืกหลอกถืกลวง คอหักคอพับมามันก็โอ้ย <laughs> ซั่นดอกว่านะ นั่นดอกครับพี่น้องผม ถ้าเข้าไปก็เข้าไปสนุกสนานเบิ่งธรรมชาติที่สวยงาม บ่ว่าสิเป็นแขวงใดก็ตามใน สปป. ลาวนะครับ ก็มียังอยู่ซึ่งความเป็นธรรมชาติที่ยังอุดมสมบูรณ์สวยงาม วิถีชีวิตที่คนอีสานคนไทยได้พบมาประมาณ 50-60 ปีนะครับ เป็นย้อนอดีตนะครับ ก็ให้ไปเบิ่ง เพิ่นยังรักษาวัฒนธรรมความเป็นอยู่แบบเดิมๆ นี่แหละครับ องค์กรยูเนสโกนะครับนะ ของสหประชาชาตินี่แหละครับ องค์กรโลกนี่แหละครับ ได้ยกย่องให้ สปป. ลาว เป็นเมืองมรดกโลกหลายหม่องนะครับ บ่ว่าสิเป็นปราสาทวัดภู หลวงพระบาง เมืองหลวงพระบางจั่งซี้เป็นต้นนะครับ นั่นแหละครับ เว้าสู่กันฟัง เป็นมรดกโลกเลยครับพี่น้องผมนะ เข้าไปเที่ยวไปหาไปเบิ่ง แต่ว่าแต่ละวันจะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศ เข้าไปอยู่ครับ แต่ว่าอาจจะบ่หลากหลาย ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ เห็นพร้อมด้วยนะครับ ที่ท่านนายกรัฐมนตรีแห่งประเทศไทยคนที่ 32 พณท่านนายกรัฐมนตรีอนุทิน ชาญวีรกูลนะครับ ในลำดับแรกที่เพิ่นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับ สูงสุดในคณะบริหารประเทศไทย ซึ่งไม่ได้นับสถาบันนะครับ อันนี้ขอยกเว้นนะ เป็นหัวหน้าสูงสุดในการบริหารประเทศนะครับ เดินทางเข้าไปเชื่อมความสัมพันธไมตรี สร้างความเข้าใจกับพี่น้อง สปป. ลาว เข้าไปพบกับประธานหยังก็ ทองลุน สีสุลิดนะครับ ไปพบพ้อกันสร้างมิตรไมตรีต่อกัน เบื้องลึกๆ เนี่ยก็อาจพอสิทราบอยู่ดอกครับพี่น้องผม เพิ่นก็อาจจะไปปิดล้อมฝั่งเขมร <laughs> พันธมิตรอยู่ใกล้ๆ บ้านเฮาก็ต้องมีสัมพันธภาพดีต่อกัน มันดีแนวหนึ่ง ชายแดนไทยเขมรกำลังระอุนะครับ กำลังมีการขัดแย้งกัน ชายแดนไทยลาวก็บ่ต้องขัดแย้ง ก็สิเบาบางลงนะ ในการบริหารประเทศก็คือสิใช้ศักยภาพในการปกป้องดินแดนเฉพาะด้านเดียวนะครับ ทางพม่าและลาวก็ประนีประนอมกันไปนะครับพี่น้องผม มันก็เป็นผลดีสำหรับนักท่องเที่ยวชาวไทยและยูทูบเบอร์ลาว ยูทูบเบอร์ไทยที่เข้าไปทำ วิถีชีวิตนะครับ สตอรี่เรื่องราวนะ วัฒนธรรมประเพณี หรือไปจีบสาวลาวก็ดีครับ ได้เข้าไปอย่างสบายใจนะครับ จั่งใดก็เบื้องบนเพิ่นก็ถืกกันนะครับ สะพานทองเที่ยวไต่สร้างขึ้นหลายหม่องแล้วครับ ข้ามแม่น้ำโขงนะ นั่นละ เป็นนิมิตหมายอันดี ไผที่เข้าไปก็เข้าไปครับ เข้าไปแล้วต้องให้มีวาดมีทรงแน่เด้นะครับ หลังกงหลังขง ขดหลังโค้งไปกัน อย่าลืมพกยาโรคประจำตัวไปนำแน่ล่ะครับ เข้าไปแล้วไปดูถูกเหยียดหยามหยิ่งยโสโอหังอยู่หั่น บ่มีผู้ใดเว้านำเด้ครับ ถึงแม้ว่านะครับ โครงสร้างพื้นฐานหลักอย่างเช่นถนนหนทาง ไฟฟ้า น้ำประปา สาธารณูปโภค อาจจะยังไม่เจริญรุดหน้ามากมายเท่าไหร่ แต่ก็ยังมีแต่ความเจริญอยู่ เช่น เข้าไปพักอยู่ในห้องเฮือนพัก โรงแรม รีสอร์ทจั่งซี้ ก็มีให้บริการหลายหม่องบ่อน ทั้งห้องแอร์บ่แอร์นะครับ น้ำประปามีใช้ พี่น้องก็เข้าไปใช้บริการนะครับ เข้าไปนะครับ มีอยู่เด้ครับ แต่ว่าที่ในถิ่นห่างไกลก็คือประเทศไทยนี่แหละครับ บางหม่องก็บ่มีไฟฟ้าคือกันละ ประเทศไทยก็ได้นะ ใช้โซลาร์เซลล์เอานะครับ นี่ละของเพิ่นก็คือกัน แต่ว่าวิถีชีวิตการดำรง การดำเนินงาน ดำเนินวิถีชีวิตในแต่ละวันเพิ่นแตกต่างกันกับเฮาหลาย พี่น้องก็ลองเข้าไปเบิ่งเอาเด้อนะครับ นั่นล่ะครับ ก็เลยมาเว้าสู่กันฟัง แต่เข้าไปก็อย่ามุ่งหวังแต่อย่างเดียวนะครับ สำหรับผู้ที่เข้าไปแล้วก็ไปด้วยความเมตตา อย่างเช่นพี่สุรัตน์เคยเข้าไปรักษาโรคไทรอยด์นะครับ นำคนป่วยจาก สปป.ลาว เป็นทุนออกมารักษาแต่ละเคสแต่ละรายนี่บ่ต่ำกว่า 3-4 หมื่นบาทนะครับ เพิ่นก็มีน้ำใจไมตรีที่ดี บ่ได้หวังว่าสิไปได้ผู้ใดมาเป็นลูกเป็นเมียหรอกครับนะ ถ้าหากว่าผู้ใดยากจนข้นแค้นอยากสร้างอาชีพอีหลี เพิ่นพร้อมที่สิสนับสนุนครับ พี่สุรัตน์ของครูโคกนะ ผู้มีพระคุณแล้วก็เอฟซีนะ อ้ายฮักครูโคกนะครับ อยู่ช่องนี้แหละ เพิ่นเคยซื้องัวซื้อควายให้พี่น้องลาวเลี้ยงไว้อยู่ครับนะ หลายโตอยู่ หลายครอบครัวอยู่ ทั้งลาวใต้ลาวกลางนะ แล้วก็บ่ผูกพันครับ ถ้าหากจำเป็นว่าเอาลูกเอาผัว คลอดลูกคลอดเต้าไปรักษาโรคสาภัย อยากขายงัวขายควายที่เพิ่นซื้อให้ก็ตามสบาย เดี๋ยวนี้ออกลูกมาได้เป็น 10 กว่าโตแล้วครับ นั่นแหละครับคือการสร้างอาชีพ ไม่ใช่มอบแต่เงินอย่างเดียวนะครับ เฮ็ดให้เกิดความมักง่ายนะครับ สร้างสานำพาวิถีชีวิตพี่น้องชาวลาวผู้ที่หวังดีต่อกันให้ดำรงได้อยู่ดนนะครับ ซื่อมันกินไม่หมด แต่คดมันกินไม่นานหรอกครับ อย่าไปตั๋วไปหลอกกัน ได้ก็ได้เทื่อเดียว นะครับ ผลสุดท้ายมาเปิดใจใหม่ก็บ่มีผู้ใดไว้วางใจคือเก่านั่นล่ะนะ มันเป็นแนวนั้นครับพี่น้องผม แต่จะโทษเฉพาะ สปป.ลาว ผู้สาวส่ำน้อยบ่ได้เด้ครับ นะ ก็เบิ่งเฮาคือกัน ทีแรกเข้าไปกับหมอใหญ่หมอเหมือน มีเงินอยู่ก้อนหนึ่งก็ฝากโอนให้เขา ให้เขาได้ซื้อใจเขา ผลสุดท้ายฝากให้กันไปมามันเบิดแต่เด้ครับ บาดนี้มันบิดพลิ้ว มันบ่คือคำคุยเจ้าของไว้ ผู้สาวเขาก็เปลี่ยนใจตั๊ว สิไปโทษเขาบ่ได้นะครับ อย่าสิเพิ่งไปอวดฮั่งอวดมีเลยครับ <laughs> พี่น้องผม มีอยู่ 20,000 30,000 อยู่ในกระเป๋าเจ้าของ แต่ว่าเงินที่เข้าต่อไปมันยังบ่ได้มีนะครับ น่าจะเอาไว้เลี้ยงชีวิตเจ้าของในช่วงเฒ่าช่วงแก่นะครับ แต่ว่าไปเห็นคลิปสาวลาวเปิดใจ อดใจบ่ได้ก็คอยซอยส่งไป ผลสุดท้ายมันเบิดนี่แหละครับ เงิน 30,000 ในกระเป๋าอะนะ อาชีพอื่นๆก็บ่ได้เฮ็ด เพราะว่าอยู่ในวัยสูงอายุแล้วนะ <laughs> ได้แต่เงินผู้เฒ่าเดือนละ 600 700 บาทนะครับ นะ มันสิไปพอใช้เฮ็ดหยัง ผลสุดท้ายก็ส่ำกับตั๋วสาวลาว สิไปบอกว่าสาวลาวเขาตั๋วมันก็บ่แม่นครับ เว้ากันทีแรกก็อยากได้หยัง อ้ายก็สิซื้อให้ซะแล้ว ผลสุดท้ายมันก็บ่เป็นไปตามนั้นครับ นี่คือความเป็นจริงครับ เบิ่งเจ้าของคักๆ <laughs> แต่ว่าพี่น้องผม <laughs> ว่าจะเว้าหลายใหญ่ห่างครับ บางทีเปิดเสื้อออกจากเจ้าของนะ <laughs> บ่อยากเปิดเสื้อออกจากหลังหนุ่มใหญ่ฝั่งไทย เขาจะเห็นขี้หิดขี้เกื้อนขี้กากซะดอกว่า <laughs> พบพ้อกันคลิปใหม่ครับพี่น้องผม สำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแฮง อยู่ดีกินแซ่บ อยู่แกบกินนัว ให้มีความสุขหลายๆ นะครับเด้อ ขอบคุณในคอมเมนต์ ขอบคุณในการติดตาม ขอบคุณในการกดไลค์ครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ